ตื่นรอบสองจ้า ฝนตกแฮงต่อจากคลิปวังหันเด้อจ้า ฝนตกแฮงแฮงวังหันแม่เพิ่งจะบอกว่ามีแดดเนาะ ตอนเช้ามีแดดว่าซั่นขนผ้าออกไปตาก <laughs> ขนผ้าออกไปตากช่วงเช้า เก็บผ้านำเกือบบ่ทันจ้า เบิ่งฝนตก อันนี้เพิ่งเช้าเนาะ หยุดแล้ว เบิ่งแนะน้ำหง <laughs> เบี้ยผักอีตูแม่น้ำหงเลย มื้อเช้านี้แม่ไปปลูกใหม่จ้ะ สุดยอดเลยเสียงฟ้าฮ้องนี่เป็นตาย้านแฮงจ้ะ น้ำหงเลย ดีใจว่ามีแสงแดด
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah. 'Cause I know.
สวัสดีจ้า ลูกครึ่งอิสานโกกิคุงจ้า ต่อจากคลิปบางหันเนาะจ้า แต่ละมื้อแม่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังแม่ก็นำถ่ายแต่คลิปลูกอยู่นี่ <laughs> ก็ช่วงนี้คลิปก็จะเป็นถ่ายอยู่แต่บ้านเนาะจ้า จะบ่ได้ออกไปไส พ่อบ้านเพิ่นก็บ่ทันได้กลับมาอยู่ มื้ออื่นก็กลับมาแล้วจ้า ครบกำหนด ช่วงนี้ฝนตกจ้า พายุเข้าน้ำท่วม งานพ่อโกกีก็เลยหลายจ้า หากินนำน้ำท่วมเด้ งานพ่อโกกีก็ได้ <laughs> ส่วนแม่โกกีกับโกกีก็อยู่บ้าน อยู่บ้านรอ แต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า ตามที่เห็นเลยจ้า ถ่ายคลิปลูกตลอด <laughs> ก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังเนาะ บ่เฮ็ดกับข้าวก็เลี้ยงลูกอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า แต่ละมื้อแป๊บเดียวก็ค่ำ มื้อหนึ่งถ่ายได้อยู่ดอกหลายคลิป <laughs> เอ้า หัวเราะนำแม่บ่ลูก กับข้าวแม่ก็เฮ็ดบ่เก่งจ้า แต่ก็พอเฮ็ดกินได้จ้า เฮ็ดบ่ค่อยเก่งบ่ค่อยรู้วิธีเฮ็ดปานใด แต่ก็พยายามเฮ็ดให้เก่งจ้า พยายามเฮ็ดให้ได้เนาะ เพราะว่ามักกินก็ต้องเฮ็ดให้ได้จั่งซี้เนาะ เป็นคนมักกินเด้อจ้า มักกิน กินเก่งเก่งเด้ กินเก่งก็ต้องเฮ็ดให้เก่งเนาะ เฮ็ดให้เป็น <laughs> โกกิเพิ่นก็มักเบิ่งแต่การ์ตูนเนาะ แม่เอาเพิ่นหันหน้าเพิ่นไปทางใดจั่งซี้ เพิ่นก็ยังงวกหา การ์ตูนเพิ่นอยู่ ตื่นขึ้นคือกันจ้า ตื่นขึ้นนี่แม่นโลด เหลียวเบิ่งหน้าจอโลดว่าแม่เปิดให้บ่ ก็เลยกลายเป็นเด็กน้อยที่แบบติดการ์ตูน แต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงง่ายจ้ะ เพิ่นบ่ค่อยงอแงเนาะ มื้อนี้แม่ก็สิเฮ็ดเมนูทอดปีกไก่เด้อจ้า <laughs> เมนูกับแกล้มที่ดีซั้นแหล้ว ก็เฮ็ดแบบง่ายง่ายนั่นล่ะจ้า สไตล์แม่โกกินั่นแหละ <laughs> บ่มีสูตรคือเก่าจ้า
แม่โกกิก็เป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะแต่ว่าเฮ็ดบ่ค่อยเก่ง พยายามเฮ็ดให้มันเก่ง วันนี้แม่ก็สิทอดปีกไก่จ้ะเมนูง่ายๆ เพราะว่าพ่อบ้านบ่อยู่ก็กินคนเดียวอันกับข้าวมันจะเบิดอายุละจ้ะก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ด กิน อันไหนที่มันสิเบิดอายุแล้วก็ทิ้งไปเลยบ่ต้องเสียดายแต่ว่าแม่โกกิเสียดายจ้ะ มันก็หายากเนาะเงินกว่าสิหาได้แม่ก็เลยบ่อยากทิ้ง มันก็บ่ทันได้เบิดอายุจ้ะมื้ออื่นก็เบิดอายุแล้วแต่แม่ ก็เลยฟ้าวกินมื้อนี้ มักแบบ บ่อันนี้หรอก บ่เฮ็ดเค็ม มักแบบจางๆจืดๆจางๆจ้ะ เฮ็ดจางๆมันก็สิแซ่บเนาะถ้าเฮ็ดเค็มหลายมันก็กินบ่แซ่บ ใส่น้ำมันลงไปอีกจ้ะใส่ก่อนบ่อีก
ทำอะไร <laughs> ตกใจอีกแล้ว มันทำอะไร หืม บ่กวนแม่เลยบอกปล่อยให้แม่เฮ็ดกับข้าวบ่ลูก โอ้ย น่ารักจังเลยเนาะ ขอบคุณนะ เปิดการ์ตูนให้เพิ่นก็สิเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่กวนแม่ดอก ปล่อยให้แม่เฮ็ดกับข้าว ถ่ายคลิปเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เต็มที่แล้วจ้ะ ตอนนี้เวลาก็ 17:42 นาทีแล้วจ้ะ ก็สิค่ำแล้วเนาะแป๊บเดียว อุ๊ย ทำไมทำหน้าอย่างนั้น อุ๊ย น่ารักจังเลย เอ้า สิไห้หรือสิหัว อ๋อ แม่ตามอารมณ์บ่ทันน่ะ แก้มโยดเบิดแล้ว ตั้งใจเบิ่งนะจ๊ะเพิ่นตั้งใจเบิ่งการ์ตูน บ๊ายบาย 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 กะกลับมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าจ้า คั่นรายการ แม่ก็สิใส่แป้งทอดของอันญี่ปุ่นที่เคยทอดปลาส้มไปจ้า
คลุกเคล้าให้เข้ากัน โกกิคุง มาทำอะไรตรงนี้ มาเร็วแท้ หืม บู๊ฝุ่นเพิ่นมาแต่ฝุ่นถอยหลังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยถอยมาหาแม่ แม่เฮ็ดกับข้าวแป๊บนึงนะ บักหลาถอยหลังมาหาแม่บ่ลูก บุ๋ย เหงาเหรออยู่คนเดียว ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ บักหลาไปรอแม่อยู่พุ่นเด้อ เด้อ บ่ต้องถอยมาเด้อบาดาเด้อ บักหลาอยู่นี่เด้อตรงนี้แหละ ไปไว้ไกลๆมันยังบ่มาอีก
รอบสองจ้ะเมื่อกี้นี่ทอดไปมันแซ่บก็เลยทอดอีกรอบ <laughs> แม่กินบ่อิ่ม แม่ก็คาเล่น TikTok บักโดนหนึ่ง ส่วนโกกิเพิ่นก็ยังอยู่ของเพิ่นจั่งซั้นจ้ะ โอ้ยเนาะลูกเอ้ย บ่แม่นหลับแล้วบ่ โอ้เป็นตาซังคักเนาะลูก หล่าคือบ่ไห้บ่แอ่วหยังเลยลูก หรือว่าบ่ต้องการแม่แล้ว <laughs> แม่ก็คาเล่น TikTok เอาเบิ่งกันน่ะ อิหยังเนี่ย อิหยังนี่ <laughs> อิหยังเนี่ย ฮะหันหน้ามากันนะ หันหน้ามากันนะ อิหยังเนี่ย ฮะ บ่สนใจแม่เลยแม่นบ่ กินนมแบบพิสดารลูกก็ได้ เทิงกินเทิงอยากเบิ่งหนัง มันสิเบิ่งได้จั่งใดลูก มันสิกินได้จั่งใด ก็บ่นอนกินดีๆ เฮ็ดไปทั่วทีป เบิ่ง เทิงกินเทิงอยากเบิ่งการ์ตูนเอาโลด นั่งกินจั่งใด เฮ็ดจั่งใด กินคืองัวนี่บ่ หือ เว้ย เอานอนกินก็บ่กินดีๆ สิแล่นกินจั่งซี้บ่ลูก มักแนวนี้เด้อ เฮ็ดไปทั่วทีปเนาะลูก เทวดา ไปนอนกินดีๆ เนาะลูกเนาะ หือ